กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม <coughs> กรรมคือการกระทำ บางคนก็บอกว่าทำกรรมดี ทำดีทำมาตั้งแต่นานแล้ว ทำบุญก็ดี ทำบุญใส่บาตรก็ดี สร้างบุญกฐินผ้าป่าก็ดี แต่ทำไมชีวิตต้องลำบากอยู่ จะก็มีนู่นมีนี่มีปัญหาไม่ดีอยู่บ่อยๆ บางคนก็จะได้ยินเสียงบ่นอย่างนั้น บางทีก็เลยคิดท้อแท้ไม่อยากทำบุญ แต่บางคนไม่เห็นทำบุญเลย ทำไมเขาจึง มีอันนู้นมีอันนี้ปัญหาเขาไม่มี ในบ้านเขาก็มีความสุขดี บางคน ก็ยังเห็นไปทำไม่ดีไปทำชั่ว ว่าคนนั้นด่าคนนี้แต่ชีวิตเขาทำไมถึงดี ก็เลยบอกว่าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วได้ดีมีถมไปก็ว่ากันไป ก็เคยไปศึกษาหลัก คำสอนพระเจ้าพระเจ้าว่า บางอย่างเราทำดี ทำดีขนาดไหนผลดีที่เราทำเนี่ยยังไม่ไม่ยังไม่ให้ผล เพราะอะไร เพราะกรรมเก่ากรรมเก่าของเรานะกรรมไม่ดีแต่เก่าแล้วมันยังให้ผลเราอยู่ ถึงเราทำดีใน ชาตินี้ผลดีก็ยังไม่ตอบสนอง ก็เลยรับผลกรรมเก่าไปก่อน แต่ถ้าเราไม่ทำดีในชาตินี้เลยทำชั่วต่อไปอีก ผลชั่วมันก็จะชั่วไปเรื่อยๆนะ แต่บางคนที่เขาทำไม่ดีแต่เขาได้ดีนั่นคือผลบุญเก่าเขายังให้ผลอยู่ ถึงเขาทำไม่ดีในชาตินี้เขาก็ยังไม่ได้รับผล บางคนก็ ไม่เห็นทำดีอะไรหรอกอยู่เฉยๆชั่วไม่ทำดีไม่ทำแต่ชีวิตเขาทำไมถึงดี พระพุทธเจ้าก็ได้ตอบปัญหานะตอบปัญหาของ โยมที่เขาถามปัญหา ก็นั่นแหละ คือบางอย่างบุญเก่าเขายังให้ผลถึงเขาไม่ทำดีผลบุญเขาก็ยังได้รับอยู่ แต่บาง คนก็ทำดีมาตั้งแต่ โอ้ตั้งแต่เกิดก็ว่าได้ แต่ผลดีไม่รับไม่เคยตอบสนองเลย นั่นแหละก็เกิดความท้อแท้ ไม่อยากทำดี คือ กรรมเก่าคือกรรมไม่ดีมันให้ผลเราอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาเรื่องกรรมนะ เราจะไปเกิดความท้อแท้ ตามหลักคำสอนอาจจะมีภพมีชาติบางชาติเราเกิดไปแล้วก็ทำไม่ดีก็มี อืม ก็มีมีประวัติ สาวกหลายๆองค์เหมือนกันที่เคยอ่าน ธรรมะ บางองค์ระลึกชาติได้ ระลึกชาติว่าชาติหนึ่งตัวเองก็ทำชั่วมากเลย แต่ไประลึกชาติในชาติที่ตัวเองทำชั่วพอเกิดมาชาตินี้ ก็บอกว่าชาติก่อนระลึกได้เคยทำชั่วมา เกิดมาชาตินี้เรายังได้ดีเลยว่างั้น เราไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปทำดีเหมือนกัน แต่ชาติที่เขาทำดีเขาระลึกไม่ได้ ระลึกเห็นเห็นแต่ชาติที่ไม่ดี ก็เกิดความเข้าใจผิดนะ คือระลึกระลึกชาติไม่ได้ไม่ได้ตลอดหลายๆชาตินะ แต่บางคนก็มีนางหนึ่งระลึกชาติได้ตั้งแต่นู้นแต่ระลึกหลายๆหลายชาตินะ บางชาติก็เคย ตกนรกบางชาติก็ เคยลำบากแต่บางชาติก็ได้สร้างบุญกุศลไว้ ก็เห็นแล้วก็ จึงเกิดความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องเรียนรู้นะหลักกรรม เราจึงจะไม่ท้อแท้ บางทีทำดีดียังไม่ให้ผล บางคนทำชั่วก็ได้ดี ทำชั่วต่างๆก็ยังไม่ได้ดีแต่สักวันหนึ่งกรรมชั่วจะให้ผลเขา บางทีถ้าแรงของกรรมชั่วหนักในชาตินี้แหละได้จะได้รับผล แต่ถ้าแรงชั่วไม่หนักแรงบุญยังช่วยอยู่ก็รอดตัวไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำดีสะสมไปเรื่อยๆนะ ดีมันก็ดีอยู่ทุกวันนั่นแหละทำดีมันก็ดีอยู่อย่างค่ำแหละ ทำชั่วมันก็ชั่วอยู่ตลอดนั่นแหละ อย่าไปคิดท้อแท้ในการทำดีเนาะ สมัยพระพุทธเจ้าบางองค์พระนะท่านปฏิบัติ จนถึงสุดท้ายนะจนลมลมหายใจจะหมดถึงอรหันต์ก็มี เคยไม่เคยได้รับสัมผัสเลยตอนมีชีวิตแต่ว่าเป็นอรหันต์เป็นยังไง พอลมหายใจจะหมดหายใจใกล้ใจใจก็จะขาด ตั้งสติกำหนดจนบรรลุเป็นพระอรหันต์พอเป็นพระอรหันต์ก็ หมดลมหายใจเลย อย่างนั้นก็มีนะอย่างนั้นก็มีถ้าอ่านศึกษาประวัติต่างๆก็อย่าคิดท้อแท้เนาะทำไปเถอะ ทำดีในชาตินี้อย่างน้อยก็ดีนั่นก็ให้ถึงเราชีวิตเราไม่ดีชีวิตคนอื่นเขาก็ดีนั่นแหละ อย่างน้อยเราก็ยังได้ทำดีกับคนนะ ทำดีกับวัดวาศาสนาทำดีกับพ่อกับแม่ผลดีมันก็จะ ตามสักวันหนึ่งนะ